สวัสดีครับ ผมก็อต จิรายุนะครับ วันนี้นะครับที่ทุกท่านกำลังเห็นเนี่ยมันเป็น เป็นการสัมภาษณ์แบบใหม่ ซึ่งผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเป็น วี อาร์ ท่านจะเห็นว่ามันเป็น สาม มิติสามารถโยกย้ายอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วก็อยู่กับนิตยสาร Posh นะครับผม จริงๆแล้วไม่ได้มาถ่ายแฟชั่นนานแล้วถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง ตอนแรกก็แอบมีเครียดๆนะ เพราะว่าเฮ้ยเราไม่ได้เตรียมตัวหุ่นเนื่องจากร่างกายเราเจ็บหลายส่วน แต่ก็ anyway ช่างมัน มาเต็มที่แล้วก็บอกให้เขา เอ่อ ไม่พี่ไม่ต้องแบกเยอะได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแบกเยอะพุงจะออก ก็เมื่อกี้ก่อนถ่ายก็แอบไปเข้าห้องน้ำชุดใหญ่ครับ แล้วก็โอเค ดี
ขอขยับมือหน่อยได้ไหม อยากเล่น เอออย่างนั้นอ่ะดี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  ดีสวยครับดีสวยมาก มองไปตรงนู้นมองเยอะๆอย่างนั้นแหละ feel อย่างนั้นแหละ I don't care ดีมากสวยถอยนิดนึง อืม มองกล้อง
ขยับขนที่คางออกนิดนึง ดูเป็นหนวด
เออครับครับ อืมดี สวยครับมาเรื่อยๆเลยดีดีดีน่าอย่างนั้นน่ะ เอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมาจาก
เออ
มองมาเออดีสวยมาก ขอก็กระเถิบไม่ไม่ไม่ no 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 ตัวโอเคแล้วกระเถิบมือกระเถิบมือมาเออ ดีครับเหมือนเดิมนะ เต้มาเลยดี
ผลงานตอนนี้นะครับก็มีภาพยนตร์เรื่องคืนยุติธรรม ซึ่งจะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เป็นภาพยนตร์ที่ เป็นแนว thriller แอคชั่นรวมกัน แล้วก็ผมเชื่อว่าให้ความบันเทิงแน่นอน เพราะเรื่องนี้ทุกคนทำการบ้านหนักมาก และควบคุมการการผลิตด้วยพี่อุ๋ยนนทรีย์นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยคืนยุติธรรมวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้แล้วเจอกันครับ